สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็กลับมาพร้อมกับ How to ใหม่เนาะ How to วันนี้คือเปลี่ยนสาวหมวยตาเล็กให้เป็นสาวตาโตแบ๊วหวาน ในขั้นตอนแค่ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ไปชมกันเลยค่ะ อ่า ก็เห็นไหมคะว่าข้างนี้คือเสร็จแล้ว ตาโตข้างนี้คือยังไม่ได้ทำไปเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ตาเล็กตาตีเลยดีกว่า อ่า เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ ไม่ได้ใส่ไม่ชอบใส่ไม่ได้อะไรก็ข้ามไปก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่สองติดติ๊กเกอร์ตาสองชั้นค่ะ ต่อไปก็ขั้นตอนที่สามทาอายแชโดว์ค่ะ ใช้สีสว่างๆหน่อย เอาสีนี้ นี้เป็น palette ของ Revlon นะคะ ทาไปทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ทาลงมาถึงหาง เอ่อ ขอบตาล่างด้วยนะคะ ตั้งแต่หัวตาถึงหางตาเลย แล้วก็ใช้สีชมพู อันนี้วิงวิงหน่อย อันนี้เป็น palette ของ เอ็ม ที ไอ ทากึ่งกลางตาถึงหาง หางตาค่ะ เพิ่มความหวานให้กับตาเราทาลงมาขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ ตรงหางตา จนถึงกึ่งกลางตา ขั้นตอนที่สาม ดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าค่ะ มัสคาร่าที่ใช้ในวันนี้เป็น Mistine Super Model มีสองฝั่งนะคะ อันนี้คือมันจะยาวมาก ใช้ฝั่ง Extension Mascara ก่อนค่ะ ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างเลยนะคะ เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่ง Lash Fiber เป็นไฟเบอร์สีขาวแบบนี้ เป็นตัวช่วยที่ทำให้ขนตาเรายาวขึ้น ปัดทับไปเลยค่ะ แล้วก็กลับมาฝั่ง Extension Mascara นะคะ ปัดทับอีกรอบนึงค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เพิ่มความวิ้ง Teardrop Liner ของ อี ทู ดี ทาที่หัวตาค่ะ ทาปาก อันนี้ใช้สี เอ็น ยู สามสี่ เอส ของ Maybelline สีจะออกส้มชมพูนุดๆนิดนึง แล้วก็ลงกอสของ อี ทู ดี ค่ะ Dear My Glossy เสร็จแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่ง่ายๆแค่นี้แป๊บเดียว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย